And now, the national anthem of Thailand.
ဆက်လက်ပြီးပြိုင်ပွဲဝင်ထိုင်းနိုင်ငံသည့်နိုင်ငံတော်သီချင်းဖွင့်လှစ်မှုအစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ကျေးဇူးတင် ရှိ ပါတယ်ခင်ဗျာ။
ชิงยอดทีมในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับ ในระดับอายุไม่เกิน 23 ปีครับ ไทยกับอินโดนีเซีย ก็สถิติในซีเกมส์เคยชิงกันมา 2 ครั้งนะครับคุณกิติศักดิ์ครับ
ครับ ครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3ในการชิงกัน2ครั้งที่ผ่านมาก็ผ่านกัน แล้วกลับมาเจอกันในครั้งรอบแรกในปีนี้ครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้วันที่12นะครับ
ครับ อินโดนีเซียนั้นเข้าชิง 2 สมัยติดนะครับ 2 ปีที่แล้วเขาชิงกับมาเลเซียแล้วแพ้ไปนะครับ ครับเกมเริ่มครับครึ่งแรกชิงเหรียญทองฟุตบอลชายไทย ชุดน้ำเงินนะครับ กับอินโดนีเซีย ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า2ครั้งที่ชิงเหรียญทองกันนั้นชิงที่อินโดนีเซียเจ็บแล้วก็เรียกว่าผ่านทดสอบความฟิตนะครับวางออกไปทางขวาชาปุยครับให้เติมขึ้นมาครับอาทิตย์โยนลึก มารับเอาไว้ได้ครับกีตออกมาสวยครับแต่ย้อนกลับหลังอดิศักดิ์เปิดเข้ากลางถึงครับให้ครับขวาสุดไม่มีปกเกล้ายิงลูกนี้ปัดได้ครับ ตามขึ้นไปเป็นสราวุธ ย้อนกลับมาดึงกลับไปตรงกลาง ปกเกล้าชิงไม่ได้ครับมาทีนี้โอ้หลอกสวยครับปกเกล้าไหลทะลุช่องแรงไปนิดนึง นี่ครับปกเกล้าอนันต์จากอินซี อาทิตย์ดาวสว่างจาก SCG เมืองทองรองแชมป์ โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเอาครับอินโดนีเซียบุกไปถึงหน้าเขตโทษแต่ว่าเราจิ้มเอาเบาไปหน่อยหาจังหวะยิงลูกนี้ตรงตัวครับโอ้โหมา เราสกัดกันเบานะครับเกือบไปครับจังหวะยิงของริสกี้ โยนโด่งขึ้นมาเราขึ้นไปกดดันเขานะครับแต่ว่าคว้าติดมือคือมันย่าเปิดเสียบอลเองครับปกเกล้าให้ ดึงจังหวะครับซ้ายมีเกริกฤทธิ์ อดิศักดิ์ยังไม่เติมนะครับเกริกฤทธิ์เปิดไปเสาแรกย้อนกลับมายิงลูกนี้ไม่ฉลาบใครครับ โอกาสครั้งแรกของทีมไทยนะครับเกือบ19 นาทีจาก
ส่วนล่าง
ปกเกล้าครับขวามีค่อยๆเติมขึ้นมาขวาสุดมีครับธิติพันธ์ให้ ลุกมาเล่นต่อแล้วนะครับรัมดานี่ ย้อนกลับมาธิติพันธ์ชิงลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเลือกกระดกสุดยอดไปครับเรียบร้อยครับโอ้โห แม่เกี่ยวบอลลงพื้นแล้วก็กระดกข้ามไปครับไม่ล้ำหน้าโอ้โห มาปล่อยของเอานัดชิงนะครับสราวุธมาสุขจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ด เดี๋ยวดูนะครับภาพช้าต้องชมนะครับจังหวะเกี่ยวบอลลงพื้นแล้วกระดกต่อ
โอ้โห
รับนำแล้วครับ 1-0
เลยครับได้เฮแล้วตอนนี้สุดยอดแล้วก็สุดสวยมากประตูนี้วุฒิมาสุขดูครับในจังหวะที่เบิ้ลกลับเข้ามาของธิติพันธ์แล้วก็สรุปนี่ครับกระดกบอลนิดเดียวข้ามหัวเลยเรียบร้อยเลยครับ
ครับเป็นการประสานงานของ 2ผู้เล่นจาก
Goal for Thailand by player number 13,
SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับดูครับ จากพิธิพันธ์ครับ
Sarawat Masok.
ให้แล้วสราวุธโฉบเข้ามาน้ำหนักพอดีครับเกล้า
ထိုင်း နိုင်ငံ
โยนโด่งออกทางขวา เอาบอลลงพื้นแต่อ้อมตัวได้สวยครับสราวุธโยกไปอีกทีหนึ่งมาข้างในมีแต่ว่ายังไม่ให้เบิ้ลไม่เบิ้ลชะปุยให้มาพิธิพันธ์ นี่ยิงไกลมาแล้วนะครับ มา ในนัดแรกที่เจอกันยิงไกลได้สวยงามมากครับประตูที่ 4 ที่เอาชนะอินโดนีเซีย หมดเวลาครึ่งแรกครับ ก็เป็นเกมที่คู่คี่ถ้ามองถึงรูปเกมแล้วนี่อินโดนีเซียก็ไม่ได้เป็นรองเรานะครับแต่ว่าผลในครึ่งแรกนั้นเรานำ 1-0 นะครับได้ประตู วันนี้เราชมและเชียร์ฟุตบอลไทยทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับออกอากาศ
ได้ดีมาแต่ว่าอินโดนีเซียตอนนี้เขา ใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็เจาะตามช่อง
นะครับเขาพลิกได้แล้วอันตรายโอ้โหปล่อยให้เล่นนานไปนะครับครองบอลหน้าเขตโทษ
มา
โอ้
จังหวะสุดท้ายเลยครับ
ครั้งที่ 5 แล้วครับเปิด โอ้โหโดนชนฟาวครับโอ้โห
อุ้ย
มาเข้าไปต่อว่าเข้าไปบีบ ผู้เล่นอินโดนีเซียคือเป็นจังหวะที่กวินต้องคว้าบอลของทีมไทย เปิดโค้งเข้ามาลึกโอ้โหไม่ถึงแล้ว โค้งออกหลังไปนะครับ สับประตูก็ขึ้นไม่ถึงด้วย
28, Andre Ibo.
มงได้ครับ
အင်ဒိုနီး ရှားနိုင်ငံ အသင်းမှာနံပါတ်13မဟန်တီလန်ဆန်ဆာနံပါတ်28
เรายิงสวน บอลอยู่ที่ฟาดี้ เลี้ยงลุยเข้ามา เบียดครับจะปุยเปียดเอ้าเสาสองเขามีแล้วซ้ำเตะมืดครับจั่วลมแล้วยิงซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหนิดเดียวครับ มาเกือบไปครับ เลสตาลูยิงลูกนี้ หักเสาออกไปนิดเดียว
โอ้โหจังหวะแบบนี้เราต้องระวังนะครับในการขึ้นเขามาเป็นแผงเลยครับมาเป็นชุดเลย
ตกแป๊กอีก ลงได้ครับสกลวัฒน์ ต้องถึงนะครับถึงแล้วอย่าฟาวเอาพลิกตรงกลางแล้วเปิดบอลบังให้ดีแล้วโอ้โห มาธีรทรครับบีบมาสกัดออกไปได้ถ้าปล่อยก็อันตราย
ထပ်ဆောင်းအချိန်ကို၄ မိနစ်ဆက်လက်ကစားသွား မှာဖြစ်ပါတယ် ခင်ဗျာ။
เดนรี ไอ เปิดเข้าไปครับเดดี้มง มงแล้วเขาเก็บครับนักเตะที่ตัวเล็กที่สุดเขายิงโอ้โห ปาโบครับซัดลูกนี้น่าเขตโทษ
มาแต่เข้าขวาแล้วมีช่องได้ยิงเลยนะครับดีมันเหินไม่
เข้าไปตรงนั้นได้นะครับ ร้อยครั้งครับต้องไม่เสียง่ายนะครับ โอ้โหยันครับมาเรา
โอ้โห
นี่อาจจะไม่ยอมกันนะครับโอ้โห ยันเลยนะครับเขาเปิดปุ่มยันอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเราไม่เป็นไรครับ เราคุมอารมณ์ให้ดีครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้โห
ดูครับ จริงๆนั้นอาจจะโดนข้างบนเหนือเข่าแล้วครูดลงเก็บบอลให้ได้หมดเวลาหมดเวลาครับ
มากนี่ครับก่อนหมดเวลาบาดเสียวมากเกือบไปเหมือนกันมากถ้าลูกไปถึงนี่ยุ่งเลย โอ้เอาละครับสุดท้ายก็ไป ว่าทีมไทยนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะอินโดนีเซียไป 1-0ด้วย
Ladies and gentlemen, the number of spectators for today's match is
กัน จากการทำประตูของสรวุฒิมาสุขนาทีที่ 21 ของการแข่งขันในครึ่งเวลา
3,550.
ယခု
แรก
เรากลับมาเป็น
ဘောလုံးပွဲစဉ် မှာ လာရောက်ကြည့်ရှုတဲ့ ပရိသတ်အားလုံး ပေါင်း
แชมป์ซีเกมส์เหรียญทองอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไป 2 สมัยนะครับก็
3550 ဦး လာရောက် ကြည့်ရှု ပါတယ် ခင်ဗျာ။
จาก8สมัยติดนะครับมาเว้น